สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เอา UDES 14 5 มารีวิวให้ชมกันนะครับ เป็นรถที่หลายๆคนก็ขอกันเข้ามานะครับ เป็นรถที่ดีคันหนึ่งนะคันนี้นะฮะ เป็นรถที่ ผมชอบเล่นคันหนึ่งนะครับ ก็เล่นมาบ่อยพอสมควรนะฮะวันนี้เอาคันนี้มารีวิวเป็นรถที่กำลังจะเริ่มมีเกราะกำลังจะเริ่มมีเกราะที่ดีนะครับคันนี้ก็มีเกราะอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าถ้าขึ้นไป tier 9 tier 10 ก็จะดีกว่านี้มากขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ พลรถกันก่อนนะครับพลรถจะมี 3 คนมีผู้การมีพลปืนแล้วก็พลขับแค่นั้นนะครับ ซึ่งผู้การเนี่ยก็จะทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของผู้การทำหน้าที่เป็นพลวิทยุด้วย แล้วก็พลบรรจุด้วยนะผู้การนะ skill ก็ตามนี้นะครับ มี sixth sense มีพี่น้องร่วมรบมี ความรอบรู้สถานการณ์ แล้วก็มีลาดตระเวนกำลัง up อยู่นะครับ ทุกคนมีพี่น้องร่วมรบกันหมดแล้วนะครับ มีพลางกันแค่ 2 คนนะครับ มีพลางกันเต็มแค่ 2 คนเท่านั้นนะในส่วนของ พลขับพลางเต็ม พลปืน พลางเต็ม ผู้การไม่มีพลางนะครับไม่มีพลาง เดี๋ยวเราจะมาดูค่าพลางตอนนี้ 31 นะครับ 31.35 นี่พลังเต็มแค่ 2 คนนะ ถือว่าโอเคเลย โอเคเลย ถ้าผู้การด้วยเนี่ยก็น่าจะ 30 ประมาณใกล้ๆ 35 น่าจะได้อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่แถวๆนั้น ถือว่าพลังโอเคนะครับ เวลาอยู่เฉยๆเนี่ย 31.35 เวลาวิ่งอยู่ที่ 24.26 ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับค่าพลัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ใส่อาหารไปด้วย จะเป็นกาแฟ กับขนมปังอบเชยนะก็ เพิ่มให้ skill พี่น้องร่วมรบ มีทักษะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์ที่ผมใส่ให้มันก็จะเป็นตัวปรับเสถียรแนวตั้งนะอันนี้แนะนำนะครับ กล้องเคลือบผิวเลนส์อันนี้ก็แนะนำแล้วก็แน่นอนว่าโหลดเร็วนะครับ3อย่างเท่านั้นนะครับ กระสุนมาตรฐานเนี่ยจะเป็นกระสุน APCR นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็กระสุนที่เป็นลูกทองก็จะเป็นกระสุน APCR เหมือนกัน แต่ต่างกันในเรื่องของการเจาะเกราะนะครับ ปืนที่ใช้จะเป็นปืนขนาด 10.5 เซนติเมตรนะครับ มีการเจาะเกราะลูกธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 217 ลูกทองนะ 253 เจาะเกราะใช้ได้นะเจาะเกราะใช้ได้ เป็นลูก APCR ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นในการ ที่ลูกกระสุนมันวิ่งเนี่ยมันก็จะมีความเร็วพอสมควรนะครับ damage เฉลี่ยตอนนั้นอยู่ที่ 360 นะ 360 คือ มันจะมากกว่า damage เฉลี่ย ของ medium tank tier 8ทั่วไปนะครับ medium tank tier 8ทั่วไปจะอยู่ประมาณ 240 นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ คัน ส่วนใหญ่จะเป็น 240 แต่ว่ามันมีบางคันที่300 up นะครับ 320 340 360 ประมาณนั้นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันหนึ่งที่มี damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 360 นะครับ แต่ว่า มันก็จะโหลดนานกว่าปกตินิดนึงนะครับ การเป็นกระสุนนะฮะโดยพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่จุด38 ก็ถือว่าเฮ้ย เริ่มโอเคนะครับ เวลาเล็ง 2.1 เวลาเล็งค่อนข้างใช้ได้นะครับ คราวนี้ ตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ผมใส่อุปกรณ์แล้วก็มี skill ตามนี้แล้วเนี่ย มาดูกันว่ามันโหลดอยู่ที่ 9.5 วินะครับ โหลดนานกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ว่าได้ damage ต่อนัดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ 360 นะ โหลดอยู่ 9.5 วินะครับ มุมกดอยู่-12 มุมเงย 26 นะครับ มุมกดดี มุมเงยดี แต่ว่าคันนี้มันเป็นไฮดรอลิก เป็นไฮดรอลิกที่มันทำงานเองอัตโนมัตินะครับ มันจะทำงานเมื่อเราจอดนิ่ง ๆ หรือว่าวิ่งไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะทำงานให้นะครับ ที่มันจะกด ถึง-12 เนี่ยนะครับ เวลาเล็งเนี่ยเหลืออยู่แค่ 1.89 เท่านั้นนะครับ การเบี่ยงเบนกระสุนอยู่ที่จุด34 นะครับ ซึ่งถือว่า ดีมากๆนะครับ คันนี้เนี่ย ถ้าเราเล็งดีๆแล้วเนี่ย ความแม่นยำค่อนข้างดี ความแม่นยำดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะ ความคล่องตัวใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วที่มันทำได้คือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วหมุนตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 45.55 องศาต่อวินาที ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคมากๆ การซ่อนตัวได้ดูไปแล้วนะ ระยะการมองเนี่ย โดยเบื้องต้นมันอยู่ 390 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ตอนนี้ก็มองอยู่ที่ 479 ก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะ เพราะว่าผมใส่อาหารไปด้วยอย่างที่บอกเนาะ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เหมาะกับการเข้าไปเล่นในจุดปะทะ เข้าไปเล่นแบบคลุกวงในไม่เหมาะมากๆนะครับ เหมาะกับการเป็นตัวเติม ตัวเสริมเล่นระยะกลางดีนะครับ ระยะกลางออกไปจะดี snipe ได้ snipe ได้ อันนี้ snipe ได้เล่นระยะกลางดี เข้าไปวนคนอื่นเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ คันนี้มันเหมาะกับการจอดเล็งยิงนะต้องใช้เวลาเล็งนิดหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าเป้าอย่างใหญ่อยู่เนี่ยลองยิงออกไปเนี่ยหัวร้อนทันทีนะครับ เบี้ยวเบี้ยวมาหาเบี้ยวเลยปลายเลยนะฮะแต่ถ้าเล็งสุดแล้วเนี่ยเล็งดีๆแล้วเนี่ย แม่นแม่นเลยนะฮะคันนี้เป็นตัวเติมที่ดีนะแต่ว่าต้องใช้เวลา จังหวะต้องมีจังหวะของมันนิดหนึ่งนะครับจังหวะในการกดปืนบ้าง จังหวะในการเล็งบ้างอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะค่อนข้างเยอะกว่าคันอื่นที่คันอื่นสามารถบางคันมันสามารถที่จะแบบออกไป snap ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้เลย แต่คันนี้ ไม่ได้ครับมันมีจังหวะของมันเยอะพอสมควรนะ ประมาณนั้นนะครับในส่วนของเกราะมาดูในส่วนของเกราะนิดนึงนะเกราะมันก็จะเหมือนกับสวีเดนทั่วๆไปก็คือ เหมือนกับคล้ายๆกับ TD นะครับที่มันบาง ไม่ได้หนาเลยนะครับตัวถังรถเนี่ย35เองนะครับ35เองนะตัวถังรถนะ ด้านข้างก็35ด้านหน้าก็35เกราะป้อมปืนนะด้านหน้านะ66เท่านั้นนะครับด้านข้างนี้30แต่ว่า เรื่องของเรื่องคือมันทำมุมลาดเอียงดีมากๆครับดีมากๆก็เหมือนกับพวกตระกูล UDES ของ ในส่วนของ TD นะครับ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นคือมันทำมุมดีมันก็ออกไปทางฉลับเยอะซะมากกว่านะครับ คราวนี้แต่คันนี้มันตรงป้อมเนี่ยมันยังลู่ไม่พอนะมันก็ยังแบบยิงได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น tier 9 tier 10ก็จะมีความลาดเอียงที่ดีทั้งตัวรถแล้วก็ทั้งป้อมมันก็จะกระเด้งมากกว่า ทำมุมดีมากกว่านะฮะ ในส่วนของ tier 8คันนี้เนี่ย มันก็ดีประมาณหนึ่งเพิ่งจะเริ่มต้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันแต่วันนี้ตักกี้นะครับจะมาเล่นให้ดูนะฮะว่า คันนี้เนี่ยประสิทธิภาพมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันครับ ในเกมนี้เราก็มาอยู่ใน map โพโดลอฟกานะฮะมาดูตักกี้เล่นกันนะครับ เกิดทั้งฝั่งเหนือนะครับเกิดทั้งฝั่งเหนือแล้วก็ เป็นห้อง tier 9ด้วยนะครับเป็นห้อง tier 9มี tier 9กับ tier 8มีจอนข้างละ1 LT ข้างละ2คันนะครับ LT เป็นล้อยางนะฮะ แล้วก็ตักกี้เข้ามาเล่นลาย1ลาย2นะ ก็เล่นได้ตรงนี้เพราะว่าเราเป็นตัว snipe อยู่แล้วแต่ว่าตักกี้ไม่เล่นในพุ่มนะเปิดเข้ามานี่เดินเข้ามาตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็มี LT ของเขานะแบทแชท 12T นะครับวิ่งอยู่นะครับ1นัดซัดเข้าไปครับ407นะนี่ กระโดดขึ้นไปถึง400เลยนะ damage ต่อนัดนะ เฉลี่ยนี่อยู่แค่360นะแต่นัดนี้407เลยนะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กระสุนนี่ยิงปุ๊บถึงปั๊บนะครับนัดนี้พลาดนะครับยิงพลาด พลางตัวดีใช้ได้เลยนะครับระยะนี้แล้วก็มีพุ่มช่วยอีกเยอะเลยนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ใกล้จะไปแล้วแบทแคท12 ทีครับอีกนัดเดียวนี้เรียบร้อยแน่นอนนะครับทีมของเรานะครับมี EBR 90 นี่นะครับ เปิดแมปให้ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วควรจะวิ่งมากกว่านะแต่ว่ามันมี บูลด็อกนะเอา MC1 บูลด็อกของเรานะไปวิ่งให้แล้วก็เรียบร้อยไปแล้วด้วยนะครับเหลือคันเดียวครับ สำหรับ LT ของเรานะฮะ EBR 90 ของเขายังอยู่กันครบนะครับทุกคันนะ ตักกี้ค่อนข้างที่จะกล้าเล่นมาตรงนี้นะ เล่นขึ้นมาก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะแต่ว่า ก็พลางดีนะครับแล้วก็ระยะมองดีนะ สาเหตุที่ต้องหันท้ายออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะเพราะว่าถ้าไฟติดเนี่ยจะได้วิ่งหนีออกได้เร็วกว่าถอยหลังนะฮะ วิ่งปลุดออกไปเลยได้เลยนะฮะ อ่ะเพื่อนเห็นนะครับ EBR 90 นะฮะตรงนี้ครับ วิ่งโฉบๆเข้ามาครับโอ้ยโดนเข้าไป500นะล้อเบี้ยวไปเลยนะ ตะกี้ยิงไหม1 2 3ไม่ยิงครับเพราะว่าระยะอย่างนี้ น่าจะไฟติดนะฮะเรียบร้อยครับเก็บไปครับแต่ได้ชี้เป้านะครับได้ชี้เป้ามา470ครับ เห็นครับ Object 257 ไกลๆครับหาที่ยิงดีๆแล้วก็ซัดครับ ไม่เข้านะฮะ ยิงยากพอสมควรนะฮะยิงยากพอสมควรนะ เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซัดครับ ยัง กว่าจะซัดได้นะ319นะได้มาอีกนัดหนึ่งนะครับ ปืนค่อนข้างดีนะ เนี่ยวิ่ง ลูกกระสุนวิ่งเร็วมากนะครับ ยิงปุ๊บถึงปั๊บเนี่ยเจาะเกราะใช้ได้เจาะเกราะใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีอูเดสนะครับเอ้ยไม่ใช่อูเดสนะเป็น Defender อ่ะนี่ฮะ MCA1 ของฝรั่งเศสครับ ยิงง่ายๆครับแต่ว่า กระเด้งอันนั้นนี้ ยิงง่ายสุดแล้วอันนี้ ลองบลายไปอีกสักนัดหนึ่งไหมบลายเข้าไปครับโดนหรือเปล่าไม่รู้นะบลายเข้าไปก่อน ยิงง่ายเลยโดนเมื่อกี้ฉลับออกนะ Object 705 ครับไกลๆนู่นเลย คือมุมกดมุมเงยดีมากคันนี้นะครับสไนได้ดีนะครับอ่ะเพื่อนวิ่งเข้าไปเปิดให้แล้ว EBR 90 นะฮะ สตีฟฟัง S1 ครับตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้แยกไทเกอร์ 8.8 ครับ เล็งเพจล่างครับแล้วก็ซัดรอโหลดแป๊บหนึ่งครับซัด โดนแน่ครับแต่เข้าหรือเปล่าไม่รู้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเข้าหรือเปล่าไม่รู้ EBR 90 เราเริ่มวิ่งแล้วครับ ตรงนี้705ครับยิงยากยิงยากเลยนะฮะ เห็นหัวอยู่ปริมปริม เห็นปริมปริม Jagdtiger 8.8 ครับหันข้างแบบนี้สบายฮะสบายเลยนะครับ EBR 90 ของเรานะวิ่งไปวิ่งมานี่รอแร่แล้วนะรอแร่แล้ว คือถ้าหมดจาก EBR 90 นี่ก็ไม่มีตัวเปิดให้แล้วนะครับ แอนเทล่าวิ่งขึ้นมาเติมครับ ตอนนี้ไม่มีใคร spot ให้นะ จาก last spot นะ Jagdtiger นะอยู่ตรงนี้นะ ตะกี้ก็เล็งไว้ก่อน มี blind นะดินกระจายเลยนะแสดงว่าไม่อยู่นะ map นี้เป็น map แบบ snipe จริงๆนะพุ่มเยอะนะ snipe กันมันเลยแต่ไฟติดเมื่อไหร่ก็ สนุกแล้วฮะ EBR 90 จะตายอยู่แล้วนะเหลือ HP อยู่แค่104 154 เท่านั้น Object 257 ครับด้านข้างเห็นอยู่นะฮะซัดเข้าไปนี่เห็นไหมยิงปั๊บถึงปุ๊บเลยนะยิงปุ๊บถึงปั๊บเลยนะ ลูกกระสุนวิ่งเร็วมากนะ ปืนค่อนข้างดีเลยนะ Defender ครับ ยิง Defender เข้าด้วยนะ335 snipe เพลินๆนะแบบนี้ เล็งหัวเอาเขาหันมาพอดีนะ เขาหันมาพอดีเลย ถ้าด้านข้างก็มีลุ้นหน่อย โอ้โหเรียบร้อยครับ EBR 90 เราไปแล้วครับ EBR 90 ไปแล้วฮะ ตอนนี้ไม่มีใครเปิดแมปให้แล้วนะครับ ของเขาก็ LT ของเขาก็หมดแล้วนะฮะ ต่างคนต่างหมดนะครับ Defender ครับ เดินเข้ามาเลยฮะ เอา ตักกี้เจอ Scorpion G ด้วยนะครับ เห็น Scorpion G ด้วยนะ ซัดเข้าไปครับ1นัดครับ ได้แท็กด้วยนะครับ 362 ครับ เขาซ่อมแล้วฮะ ซัดที่เดิมครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเลี้ยวไปทางไหนหรือเปล่า 257 ครับ เดินเข้ามาดุ่มๆเข้ามาเลยฮะ มากับ Defender แล้วก็ STA 2 ครับ ซัด STA 2 แล้ววิ่งครับ เพราะว่านี่ฮะไฟมันติดนะฮะ โดนยิงแท็กเข้ามาแล้ว โอ้โห แท็กรอบ2ครับ โดนแท็กรอบ2ครับ เมื่อกี้ซ่อมไปแล้วด้วยนะครับ Defender ครับ เรียบร้อยครับ เก็บ Defender ไปครับ แต่ไม่มีคนซ้ำนะ ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ไม่มีคนซ้ำแล้ว โอ้โห มาแล้วฮะ MCA 1 ยิงเข้ามาแล้วนะครับ ตะกี้ต้องหนีแล้วฮะตรงนี้ แล้วลอกแรกผ่านไปครับ กับการดันเข้ามาของเขานะฮะ เขาดันเข้ามาละลอกหนึ่งนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยไปสำหรับ Defender กับ STA 2 นะครับ Object 257 ครับ ยิงอัดหน้าเข้าไปครับ เพจล่างเข้าไปครับ โอเคฮะ ขึ้นมาดันต่อครับ เพราะว่าตอนนี้8-3แล้วนะครับ8-3แล้ว เห็นหัวปิ่มๆขึ้นมาแล้วครับ ซัดเรียบร้อยครับ2 คิวครับ2 คิวครับ เก็บยักษ์ไทเกอร์ 8.8 กับ STA 2 ไว้นะฮะ ไม่ใช่ STA 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลักกี้เดินครับ เดินลายพุ่มเลยฮะ9-5 ครับตอนนี้ ด้านหน้าเนี่ยแน่ๆก็มี Scorpion G นะฮะคันหนึ่งแล้วก็ MCA 1 คันหนึ่งนะครับ ยิงเข้าไปตอนนี้ 3,700 นะแล้วก็มีสปอตอีก 1,100 ด้านหลังก็ค่อยๆทยอยดันกันเข้ามานะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ ดูจาก last spot แล้วเนี่ย1 2 3 4 5ด้านหน้าน่าจะมีแค่2คันนะด้านหน้าน่าจะมีแค่2คันนะ มี MCA 1 กับ Scorpion G นะฮะแล้วก็จอนอีกคันหนึ่งอาจเต็มที่3คันนะจอนยังไม่เห็นนะฮะนอกนั้นเห็นกันหมดแล้วนะ เห็นแล้วนะครับ Scorpion G กับ MCA 1 นะครับเอา Scorpion G ก่อนครับ3คิวครับ เหลือแค่2คันเท่านั้นครับ ข้อดีของคันนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ damage ต่อนัดมันค่อนข้างแรงนะพอยิงเข้าไปนัดหนึ่งเนี่ย มันก็ยิงแค่ไม่กี่นัดเนี่ยมันก็ได้ damage ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เจอจอแล้วครับซัดเข้าไปครับ4 kill ครับได้ kill ด้วยนะครับเนี่ยก็ยิงขึ้นมาเป็น 4,200 แล้ว ยิงแป๊บเดียวเองนะครับกระโดดขึ้นมา 4,000 กว่าแล้วนะครับ คันสุดท้ายครับ T34B ครับ จากระยะนี้เล็งดีๆครับแล้วก็ซัด เงียบ <laughs> เงียบ เงียบคืออะไร โอ้ ก็โอเคนะโอเคนะมี blind ด้วยเดี๋ยวไปดูคะแนนกันว่าที่ blind ไปโดนกันบ้างหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับเกมนี้ครับได้ High Caliber มานะได้ Tanker Sniper นะฮะแล้วก็ Ace Tanker นะครับ M แตกนะครับ ได้เงินมา 65,000 นะครับค่าประสบการณ์ 11,631 แล้วก็พันธบัตร2ใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด 5,376 นะครับ 4 คิวนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆก็ 1,367 นะครับมี blind ไปนะมี blind ไป เยอะพอสมควรนะฮะ มีอะไรมั่งเอ่ย น่าจะเป็น Scorpion G นะครับ แล้วก็ Jagdtiger 8.8 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ได้ damage มาเยอะพอสมควรนะฮะยิงไป 21 นัด เข้าเป้า 18 เจาะเกราะ 16 นะ damage รวมก็ 5,300 แล้วก็มีชี้เป้าอีก 1,300 นะครับ เงินที่ได้มาหักค่าซ่อม 7,200 ที่มันหักแค่นี้เพราะว่า โดนยิงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่ากระสุน 14,000 นะก็เหลือเงินมาใช้ 42,000 นะก็โอเค แต่ว่ามันเป็นสายวิจัยนะมันก็จะได้ตังค์ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะค่าซ่อมก็ไม่ได้ถูกมากนะก็ประมาณนั้น แต่ว่าเป็นรถที่ ดีคันหนึ่งนะคือปืนเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ แต่ว่าต้องเล็งแล้วก็ยิงนะต้องเล็ง คืออย่างที่บอกนะว่าจังหวะมันเยอะสำหรับรถประเภทนี้นะครับ จังหวะมันเยอะไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปคลุกวงในอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่ เหมาะกับระยะกลางออกไปมากกว่านะครับ จริงๆไม่ต้องระยะกลางก็ได้นะ คือเข้ามาสัก 200-300 เมตรเนี่ยก็เล่นได้ เพียงแต่ว่า รักษาระยะไว้น่าจะดีกว่านะเพราะว่าค่าพรางตัวก็ดีปืนก็ดีนะเหมาะกับการสไนมากกว่า เติมได้ดีนะคันนี้ก็น่าเล่นดีนะครับ เป็นรถที่เล่นแล้วแบบรู้สึกว่ามันเพลินๆดีนะฮะก็เป็นรถคันหนึ่งที่ผมชอบนะ โอเคฮะคลิปนี้ก็มีคนขอกันมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็สำหรับคันนี้นะก็ทำกันให้แล้วนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยใครยังไม่กด Subscribe ให้นะ แล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมี 3 rate คือเดือนละ 35 บาท 80 บาท และ 300 บาท แล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิเช่น ป้ายผู้สนับสนุน อีโมจิ และใน rate 80 บาทขึ้นไปนั้น จะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมาย ที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชม สนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอ และกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ